สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กับรายการ FCG นะฮะ ตอนนี้เราอยู่กับเกม The Sims โดดเดี่ยว Story yeah นะ ก็ชื่อเกาแก๊สไปนะ เกาแต๊ดนะฮะ เกาแต๊ดเนี่ยโอเค อ่ะ มาสร้างตัวละครกัน เยี่ยม เดือดแตกและเป็นโสดนะฮะ ชื่อ mission นะ ชื่อ mission นะ mission accomplished ตื่นตื่นตื่น ตื่นตื่นตื่นตรงนี้ผมขอ cut นะฮะ ก็ ขอ cut ไปแป๊บหนึ่งนะ เพราะผมจะไปสร้างตัวละครไม่นานหรอกครับ เดี๋ยวมานะฮะ เจอกันในเกมเลยนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาดูนะฮะ เราก็ปรารถนาความรู้นะฮะ อันเนี้ย โอลิมปิกพวกนี้นะก็ ร่ำรวย โอแต่เงินนะ อันนี้ ชื่อเสียงเราความรู้ดีกว่านะ ก็ การทะเลาะพวกนี้แบบ ทางขวานี่เป็นสิ่งดีๆทั้งนั้นนะฮะ ก็ เอาเท่ากันนะฮะ ก็ ขี้อายพวกนี้ก็ แข่งขันเพิ่มไป เงียบขรึมก็ลดนี่เพิ่มไป นี่เพิ่มไป เยี่ยม อ่ะ ลักษณะการชอบนะฮะ เรามาเลือกกันนะฮะ ความฟิตนะฮะ ความฟิต ว่ายน้ำอ่ะ ผมสีอะไรเนี่ย เอาความอ้วน เข้าสังคม ชุดชั้นในพ่อง โอเค ลักษณะ ที่ฉันเกลียดอ่ะ กินมิ้นเยี่ยม ไป เยี่ยม คาร์บ yeah yeah เกาแกะ เกาแกะ เกาแกะแจะ Let's move ครอบครัวเกาแก๊สนะฮะ เกาแก๊สไม่ใช่เตาแก๊สนะ เกาแก๊สนะ ได้คำนี้มาจากอะไร จากพี่ทัพทีมนะ ในรายการ วีอาซูฮังกรีนะ ฮังกรีฮะ ฮังครี 3 นะ ภาค 3 นะฮะ โอเค เราไปอยู่ในเกมกันเลย ตรงนี้น่าจะหน้าจอดำนะฮะ ก็คัดซีนก็ง่าย เดี๋ยวให้เขาพูดไปก่อน เยี่ยตอนนี้ก็ไฟไหม้นะไฟไหม้เรือนะฮะไม่รู้เพราะอะไรนะชนไม้ชนหินก้อนใหญ่ไหมไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้คุณเกาแก๊สนะเกาแก๊สก็ นอนสลบอยู่นะฮะ เดินออกจากเรือกันแล้วนะฮะก็ น่าสงสารเขาจริงๆเลยนะฮะโอเค เดี๋ยว part หน้าเรามาต่อกับ Little Inferno กันนะฮะ คลิปนี้ก็เอ๊ะ ไม่ใช่ part หน้าดิคลิปหน้านะฮะคลิปนี้ก็ The Sim 1 และ The Sim 2 นะก็ไม่เป็นไรเราเล่นได้หมดนะฮะก็ตอนนี้เราอยู่กับ The Sim โดดเดี่ยว Story หรือ The Sim ติดเกาะกันนั่นเองนะฮะ2 วันหลังนะให้หลังนะแล้วไม่ใช่หลังจากนั้นนะให้หลังนะให้หลังไหนหลังครับมีทุกคนนะมันจะให้ทำเพื่ออะไรครับ Yeah เราตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมา แขกขี้ตาล้างหน้าแปรงฟันคนละอันกันแล้ว ฮะมันเกิดอะไรขึ้น เจ้ตกจากสวรรค์ ไปว่าอะไรครับอุซาลานามเดะ กล้วย ที่เห็นนั่นมันยอดเขาเอเวอเรสต์ไม่ใช่ นี่ฮะมัน เกลือฮะเรือ แฮม คนอื่นไปไหนอะแต่ฉันไม่อยากจะนึกแล้วพวกเขาอีกแล้ว จะถึงอะไรกับพวกเขาอีกแล้วอยู่ที่นี่หรือในโบชัวที่แนะนำ story หาคู่หรูๆเลยนี่มันอะไรอ่ะ นี่มันอะไร เป้าหมายฮะมีหยิบนะฮะมีหยิบ yeah hell yeah นะ น่าจะเป็นซิมหนึ่งนะฮะประมาณนี้นะฮะโอเคพอรู้เรื่อง เยี่ยอะไร250หวานเล็กเหรอ ต้องมาใช้อะไรแน่ๆเลย อะไรเนี่ย อยากจะสำรวจให้ทั่วๆเผื่อจะมีอะไรมีประโยชน์สักมั่งนะ จะเรียกว่าเกาะสวรรค์กันแล้วกันนะจ๊ะ เยี่ยมนะฮะก็อ่ะเขามาขุดเร็วๆเย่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  ขุดกันหน่อย นี่หีบสมบัติอยู่นี่ฮะโอเคเราไปวางนะวาง ก็ตกกูรู้กูรู้ไอ้กูรู้นะกูรู้ไอ้กูรู้นะไม่ต้องสอนผมหรอกครับ อ่ะเรามาวาง ตรงนี้กัน โอเคมันหีบจากเรือนะฮะโอเค เดี๋ยวโอเคเอาไป คุณสามารถคลิกที่ไอคอน โอเคตกจากเรือ หีบใบนี้เหมาะสำหรับอะไรทุกอย่างนะก็เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันก่อนเลยกันแล้วนะฮะเรียนรู้ขึ้นกลไก มีกระตุกเล็กน้อยนะก็ขออภัยด้วยนะ โอเคเราก็จะเล่น speed นะฮะให้เขาอ่านหนังสือไปนะฮะ เรื่องโกงเรื่อง ทำอาหาร เรื่องกลสักสองนะฮะ จะสว่างจะสว่าง โอเคไปต่อไปเลยฮะเราอ่านนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ อ่านเดินช่างแม่งนะการขับทงขับถ่ายมันไม่รู้ขับทงขับถ่ายไง อ๋อ โอเค โอเค I can do it 40 unlock ได้แล้ว มีดใหญ่นะ เฮ้ยแล้วมัน unlock ไง มีดใหญ่ อยากรู้ฮะ มัน unlock ไงฮะ มีดมันคมจับดีๆหน่อยแล้วกัน อยากรู้ฮะ โอเค อ๋อ เรามาสำรวจกันเลย นี่มีอยู่40นะฮะอ่ะนี่ไง มันอยู่ตรงนี้นี่เองมาสำรวจกัน นี่อะไรเนี่ยอุณหภูมิร้อนอ่ะมาสิ
Flappy, Weeblin, Saboom.
สำรวจอ่ะ ฉันต้องการมีดใหญ่อะ นักคิด เนี่ยมันทำไงฮะ มันคราฟยังไงฮะอยากรู้อ่ะ เดี๋ยว I can't do it เราก็เดี๋ยว เราวิ่ง มาตรงนี้กันแล้วกัน โอ้ฝนตก ฟ้าร้อง เขียไอ ความทรงจำเหรอ ความทรงจำเหรอ รางวัลชีวิตนั่นเนี่ยเพื่อตัดไม้เนี่ยผมอยากรู้มันทำยังไง เอามาเป็นไรเราไปใช้ก่อนแล้วกัน นะก็ทำไมผมต้องไปใช้ล่ะครับก็นี่ฮะ ขับถ่ายฮะ อย่าไปดูเขาคลี่ดิฮะ นิสัยไม่ดีนะฮะเรามาเปลี่ยนต้นไม้กัน ครับ นะเดี๋ยว ให้เขากินน้ำมะพร้าวไป เยี่ย อะไรอะเก็บต้นเก็บอ่ะ เก็บ โอ้ยเสียงดัง เดี๋ยวครับเสียงดังเกินนะฮะ แต่แป๊บนึง ก็เสียงไม่ดังนี่ เอาสับ เก็บไม้เก็บ ใช้เอา ไม้ใช้ไปเกิดประโยชน์กันเยี่ย อ่ะ วางนี่กัน โอเค ติดไฟอ่ะบ้าติดอ่ะ ติดเหรอครับพี่ มันจะติดเลยครับ ฝนตกอะครับ โอ้ให้โตโอกาสมากเลยนะฮะ โอเคไม่เป็นไรฮะก็ฝนตกไป ฝนตกกาไป แล้วก็ ให้รอฝนหายตกกัน เราก็มาตัดไม้กันก่อนแล้วกันนะฮะไม่นั้น ไม่รีบมากนะฮะ ไม่มีเพื่อนคุยอะครับ พลังงานก็นอนนะ พลังง ความหิวฮังกรีฮังกรีเบิร์ด ฮังกรี เนี่ยฮะมันสร้างได้ฮะ มันสร้างไม่ได้แค่นั้นแหละครับ อยากรู้มากเลยฮะแบบ ความปรารถนา ถึงระดับ3ชิมี แล้วก็มานั่งอ่านกันเลยตอนนี้อยู่ระดับอะไรครับ2ครับอาหาร3อันนี้เท่ากับ2โอเค กลไก3มาสิ ทำอาหาร กลไกแล้วก็ โอเค โอเค แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ก็มาจุดไฟกัน ทำ mission ตรงนี้นะ เป้าหมาย เย่ ตกพ้อง ให้มันได้อย่างงี้สิ นี่คุณเข้าฤดู ไม่รู้อะครับ สมมติแล้วแน่ๆต้องสร้างอะไรสักอย่างนะสร้างแคมป์นะ สร้างแคมป์ 7K ตั้ง เย้ เรียบร้อย เป็นไงครับ โอ้โห โซฟา ปรับนอน ต้องพักหน่อยแล้วล่ะ พรุ่งนี้ต้องยุ่งแน่นอน Sleeping Dog ค่ะ โอเค <laughs> Sleeping คนนะ เอานอน เย้ ดูทำไมฮะ ดูเพื่อใคร ค้างเลยก็เดียว เย้ เฮ้ย เย้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหลายโมงนะฮะ ลิงนะลิง ไข่ อ๋อ ลิงว่าแล้วลิงครับ เปิดเป็นด้วย ล่ะ เยี่ยมไม่ <laughs> มะพร้าวอะครับ ไปหมดแล้วฮะ ก็ไม่เป็นไรนะ ตอนนี้ฝนตกแล้วนะ โอเค ไอ้เหี้ยนี่ก็ฝันเนี่ย โอ้ ฝันทั้งเงิบเลย ต้องรอดไปให้ได้ เกิดอะไรขึ้นไหมเนี่ย เมื่อคืนมีอะไรหรือค้นหา ตอนหลับเหรอครับ เอ้า พิธีทดสอบ โอเค มะพร้าวมะละกอครับ กินก่อนครับ ทำหลุมใส่ขยะ ทำไงฮะ เครื่องโกยถ่าน 5,000 ว่าไป โอเค แล้วก็มาสร้างเนี่ยครับ เครื่องโกยขยะ 25 ไม่ได้ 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 ต้องไปตัดอีกครับ พวกมงพวกไม้อะ มงไม้อะ มงไม้ มงไม้อะ มงไม้ นี่อะไรอะ มันมาได้ไง แล้วก็ใช้ได้อยู่อะ เรามาเก็บกัน ตรวจสอบก่อน
Hmm. Hmm. Ze vlerefon.
ไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่อาบน้ำก่อนแล้วกันอาบน้ำก็คือการว่ายน้ำนะฮะ สุขลักษณะโอเค สังคมไม่ดีเลยฮะ โอเคแล้วก็เดี๋ยว มาตรงนี้กัน สร้างนะนี่ ที่เผาขยะ นี่กัน ตีดึงตีดึง Breakfast back โอเคทำอะไรต่อครับ ทำความสะอาดที่พักผ่อนนะ เฮ้ยนอนเล่นหาป้าเลยครับ เออก็รู้นะฮะทำความสะอาดกันเลย กระตุกกระตุกนะฮะตรงนี้กระตุกนะ เยี่ยทำความสะอาดทำความสะอาดทำความสะอาดนะฮะ โอ้หาย โอเคให้เขาทำความสะอาดไป น่าจะสะอาด ที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วยังสกปรกอยู่เลยเนี่ยว่ายน้ำทำความสะอาดดีกว่าอ้าว ว่ายน้ำแล้วนี่หว่าไปอีกรอบนะฮะ คาสิน อะไรครับเป็นบ้าอะไรครับเป็นด้อยอะเป็นด้อยอะ เป็นด้อยแหละ ไปไปไป สังคมอะฮะสังคม ไม่มีให้คุยเลยครับ โหจัดอะ เออมีปลาอยู่ มีนมปลาบ้างไหมแล้วมีน้ำมะพร้าวอยู่หรือเปล่า อะไรเนี่ยแต่ปลา มันเลยเดี๋ยวนี้มันชอบนะฮะชอบ เฮ้ยทำไง ทำไงฮะ อ้าว มันจะปลาไงฮะ อ๋อนี่ไงจะปลา อ้าวคุณมีพิชีพิซซ่าไม่มีไปจับที่อื่น นะ ซูชิเหรอไม่ดีกว่าไอหาคนมีกาปูหรือไม่เหี้ยแม่ง เอาปลามาทำอาหารนะฮะ จุดไฟ กลางคืนแล้วเย่ นะก็เดี๋ยวเราของในกระเป๋า ได้ปลามาอย่างครับเนี่ย นั่นคืออะไรฮะ อบอุ่น นั่งรออาหารกินนะฮะ ถูกพูดอาหาร แอบพิเศษนะฮะจับได้ประจำวันนะฮะโอเค ทิ้งอ่ะเยี่ยม นอนเลยกันละ แต่ต้องไปแถวๆเรียนเผื่อมีเศษซากพวกนั้น สำรวจเร็ว กระตุกไง ไม่ต้องนอนนะไม่ต้องนอนมานี่กันเลย นี่นะจะเอามาทำเป็นฐานแพได้ดีเชียวแต่ต้องมีท่อนสูงมากกว่านี้นะฮะ โอเคท่อนสูงเหรอ โอเควาง เยี่ยมเลยแต่ยังไม่เห็นอะไร ที่หาดที่จะเอามาทำเป็นท่อนสูง ยังไม่เจอสิ่งที่มองหาต้องสำรวจหน่อยซะแล้ว ไหนๆก็ โอเค นี่คืออะไรตรวจสอบซากสมบัติอ่ะ ไหนลองไปดูดีกว่าว่ามีขึ้น เดี๋ยว นอนก่อนแล้วกันนะฮะไม่ว่างไม่ไหวอ่ะไม่ไหว อะไรอ่ะเป็นของฉันแล้ว ฮะ ดูสิโอเคเราเจอนี่แล้วนะฮะ เยี่ยมนะฮะแต่ โอเคเรามาต่อกันเลย อ้าวไหนวะ โอเคนี่ไง เจอแล้วนะฮะก็ ฟันก่อน ตกลงกลางคืนแล้ว โอเคสำรวจ เฮ้ยสำรวจป่าเฮ้ยบ้าเปล่าเฮ้ย มันนั่นกันสิ เฮ้ยอะไรวะ เดี๋ยวถ้างั้นก็นั่นก่อนแล้วกันนะฮะ เราต้องขัด part ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวต้องกลับไป ต่อกันเลยนะต่อ part 2ฮะ เฮ้ยทางเครื่องบิน มีหมาด้วย โหทางเครื่องบิน เอ้ยต้องอยู่อีกนานแค่ไหนเนี่ย ให้ โอ้อะไรเนี่ย กลับยังไงกลับก่อนแล้วกัน นะเดี๋ยวค่อยมาสำรวจ part หน้ากันแล้วกันครอบครัวเก่าแก๊สนะฮะโอเคเดี๋ยวต่อกัน part หน้ากันแล้วกันนะฮะ อย่าถือสากับผมเลยนะ นะฮะ เราต่อกัน part หน้านะฮะก็เพราะว่านี่ดึกแล้วนะผมจะไปนอนนะฮะจะไปนอนนะฮะ เยอะเยอะเยอะ เยอะ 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 โอเคเราไปในนะครับ ง่วงมากเลยใช่ไหม อ่ะไปนอนก่อนไป นะก็ speed 3เลยเย้ นอนละนอนก่อนนอนกัน ไม่สนนะไม่เอาไอ้ค่านี้เต็มก่อนแล้วกันนะ ก็ดังนั้นเดี๋ยวมาต่อกัน part หน้านะก็นะ ใครที่สนใจนะอย่าลืมกด sub และกดลงกดไลค์ด้วยนะฮะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด sub ด้วยนะฮะก็ นะเดี๋ยวใครที่อยากติดตามต่อนะก็สามารถทำที่ผมบอกไปเมื่อกี้ได้เลยนะฮะ เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวมันได้ทำอะไรเมื่อกี้ มันคืออะไร ต้องไฟไว้เยี่ยม นะฮะก็ใครที่สนใจนะฮะ ดื่มเลือดบุตร เริ่มเปลี่ยนเกลียดตกลง ทานของว่างมะละกอกันแล้ว นะฮะก็ไม่มีอะไรแล้วก็วันนี้ก็จบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ นะเราต่อกัน part ที่2กันเลยนะฮะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe พวกเราด้วยนะ วันนี้ก็ขอลาจากกันแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะต่อกัน part 2นะฮะ เดี๋ยวเราไปต่อกับ Little E f o n o กันเลยนะฮะโอ้โหหล่อจัง โอ้โหเยี่ยมนะก็ bye ฮะเจอกันนะฮะ bye bye